สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับอ่าเดาดูนะครับว่าคืออะไร วันนี้เรามาพร้อมกับ Microsoft Hololens นะครับอ่าน่าจะเป็นเซตแรก ๆ ในประเทศไทยเลยนะครับ ราคาก็ อ่าหลาย หลายแสนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ unbox กันนะครับ อันนี้ เป็นตัวใหม่ ๆ เลย ปึ๊บ โอเค นะครับสภาพกล่อง ออกแบบมาดีมากนะครับ โอเค ฟึบอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปรับปึ๊บ โอเค ตัวนี้ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับปึ๊บ ทาดา อ่าหน้าตาแบบนี้เลย ฟึบ นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็น อ่าเซนเซอร์นะครับ inside out นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือตัว head strap นะครับที่เอาไว้ล็อกนะครับ อ๋อถ้าได้ลองจับดูจะรู้สึกว่าถ้าได้ยินเสียงนะครับเนี่ย โหละเอียดมากนะครับ ดู หรูหราไฮโซนะครับ ก็ เปิดมาเจอแว่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านในนะครับ มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ นะครับ คู่มือ นะฮะ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ คู่มือตัวนี้เป็นภาษาจีนนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับปึ๊บ ก็จะมีอะแดปเตอร์ นะครับให้ นะครับ แล้วก็อันนี้เดาว่าน่าจะเป็น ชุดสายชาร์จ นะครับ สายชาร์จ นะครับ แล้วก็ หัวชาร์จต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นผ้าเช็ด เช็ดตัวเลนส์นะครับ ผ้าเช็ดตัวเลนส์ โอเคนะครับ หมดละ นะครับ ประมาณนี้อ่ะยังมีอีกนิดนึงนะครับ มีอีกนิดนึง นะครับ นี่ก็จะเป็น รายละเอียด คู่มือต่างๆนะครับ โอเค ปึ๊บ มีอะไรอีกไหม นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้เคส หนาพอสมควร นะครับ หนาหนานะครับ เคสหนักเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งานกันดูนะครับ ขอบคุณครับ